สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องวันหยุดสุดห้าว วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอยู่กันที่วัดพระนอน วรวิหารนะครับแล้วผมจะพาทุกคนเข้าไปรับชมบรรยากาศภายในวัดกันครับ ไปครับไปรับชมกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็เดินเข้ามา ภายในวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเที่ยวดูวังมัจฉานะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศ กันนะครับ ไปครับ ครับก็เมื่อสักครู่ก็คือบรรยากาศนะครับวังมัจฉานะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินเข้าไปดูในบริเวณวัดนะครับไปดู พระนอนนะครับพระนอนวรวิหารนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยครับ ครับตอนนี้เราก็เดินมาถึงภายบริเวณ ข้างในวัดแล้วนะครับ แล้วผมจะเก็บบรรยากาศ โดยรวมให้ทุกคนได้รับชมนะครับ คนได้เห็นตรงนี้ก็คือเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ เป็นรูปหล่อองค์ใหญ่เลยนะครับผม แล้วผมจะเก็บบรรยากาศก่อนที่จะเข้าไป ดูพระนอนกันนะครับ ไปครับ ไปครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิหารพระนอนกันครับ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศและเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ วิหาร ครับด้านในนู้นเลยนะครับ ไปครับ
กดน้ำนะ เยียทางพลังความสวัสดีความมีโชคความสุขและกำลัง สิริอายุโจโพสโภคัง สิริอายุวันนาโภคสมบัติพุทธิชยโสเยีย
ครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันที่ วิหารพระนอนแล้วนะครับ แล้วผมจะเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้รับชมนะครับ แต่เราจะเข้าไปดูพระนอนองค์ใหญ่ในวิหาร ด้านในนู้นเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศ ด้านนอกให้ทุกคนรับชมกันครับครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันที่
ทางพลัง ความสวัสดีความมีโชคความสุขและกำลัง สิริอายุโจโพสโภคัง สิริอายุวันนาโภคสมบัติพุทธิชยโส
วิหารพระนอนแล้วนะครับ แล้วผมจะเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้รับชมนะครับ แต่เราจะเข้าไปดูพระนอนองค์ใหญ่ในวิหาร ด้านในนู้นเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศ ด้านนอกให้ทุกคนรับชมกันครับ ครับบรรยากาศ เมื่อสักครู่นี้ก็คือบรรยากาศด้านนอกแล้วครับ แต่ผมจะพาทุกคนเข้าไปดูบรรยากาศภายในองค์พระนอนจักรสีห์นะครับ อยู่ด้านใน พระวิหาร แห่งนี้นะครับ ไปครับ ครับเดินเข้ามาก็จะมีป้ายบอกทางครับแต่ผมจะพาทุกคนเข้าไปดูเลยครับ ภาพการเดินธุดงค์นะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปรับชม ภายในวิหารกันครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในพระวิหารพระนอนแล้วนะครับ องค์ใหญ่มากเลยนะครับ องค์ใหญ่นะครับ ครับมุมเมื่อสักครู่นี้ที่ทุกคนได้รับชมไปนะครับ คือเป็นมุมที่ว่ามีเครื่องเบญจรงค์มากมายครับ พวกถ้วยพวก แก้วพวกอะไรนะครับ เป็นเครื่องเบญจรงค์นะครับ เยอะมากมายเลยนะครับ ตลอดทั้งแถวนี่ยัน สุดนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปเก็บบรรยากาศกันต่อครับ ครับด้านผนังนี้ก็จะเป็นเงิน สมัยเก่านะครับ แบงก์เก่า แบงก์10หรือแบงก์บาทนะครับ อยู่ติดเต็มเลยครับผมแต่ผมจะเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้รับชมนะครับ ครับบรรยากาศที่ทุกคนได้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้คือบรรยากาศภายใน วิหาร พระนอนจักรสีห์นะครับผมเป็นบรรยากาศในนั้นทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาอยู่ ด้านนอกแล้วครับ มีรูปหล่อมากมายนะครับ ครับเป็นยังไงกันมาครับกับบรรยากาศว่าภายในวัดพระนอน จักรีนะครับ แห่งนี้
ขอเชิญแวะ
ท่านเพื่อนก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ผมก็ฝากเพื่อนๆ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ
แวะได้นะคะซื้อที่ดิน
EP หน้าผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ รอติดตามชมกันเลยนะครับ สำหรับ EP นี้ไปกันก่อนครับ